ได้เลย
คือหลายรู้น้อยหลายกะ
จ้าง ได้จ้าง
มีสัตว์ยางมันเนาะ
มาซอย
เสื้อแล้วเสื้ออันละสองคู่อันเสื้อเมื่อกี้นะ
อันจะแจ็คคือก็
ก็ได้เงินท่วม
จัดดู
เล็กนะ มันต้องเลี้ยง
ผ่าผ้าออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังเหลือผ่าหวานนะคะ
สี่ผ้าแล้ว ได้สี่แล้วบอกเขา
สีหน้าดีตาได้เป็นเงินนะ
สี่ นี่
เมื่อไปเมื่อไปงานไป
เอาเอาไปซื้อ เออมันมีติดชื่อ เออ ลำอัน
พอลกพักไม่พ่อหมอคือลกพัก
ไม่แล้วอีกจักน้อย อาหารลงไปย่อ ให้พูดออกมาแล้วเขาย่อเอา
ผมว่าเงินในส่วนเหลือที่มันเหลือมันยังมีอยู่ ผมคิดเลย นี้ ทางวัดกระยา เห็นมันมีงบอยู่ในส่วนเหลือส่วนหนึ่งเหลือเนี่ยเอาไว้เป็นหนักว่า
อันนี้นะคุณเสือ
เบิกมาเลย คิดไป เห็นผมได้เว้านะผมเอาไว้พูดเอามาพัฒนาแล้ว การจะพูดก็เอาได้เอฟเลย
ยังผ้าหนึ่งนะ
ว่าเรื่องบริหารเรื่องเสนอคณะกรรมการแล้วก็เอา
มาเอาหำ
เบิกเงินออกมาผล
ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะภัตตาหารนะคะยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
ไปจ้างอยู่ดียังไปเอฟ ไปเอฟเพื่อมันไว้ผมบอกได้ ผมได้ห้องรวมอยู่ผมนั่นเป็นเงินหลายอันอยู่ เห็นได้เงินได้เงินเลยไม่ได้ก็มีไว้ได้ถึงเอามาเอฟ อันเรื่องมันเป็นประโยชน์เรามาเอฟ คือ ย่าง
อยู่อีก
เออนี้เลย
เรื่อง ไม่ได้ผูกเอ็นแล้ว เอ็นนี่เป็นเลยแล้ว
เบิ่งดู
พอยังอยู่กับใครแน่
ได้หรือเปล่าแต่เบิ่งสองคนเบิ่งนะ
เดี๋ยวเอ็ดหมด
กันเสื้อไม่ได้ไข่ละโอ้แฮกมันไม่เอ็ด
ไปถึง
กันไม่เอ็ด
เอ็ดไหม
มันอยู่เบียดปีต่อปี
แผ่นดินที่แม่หนาเฮากัน เอาเลยเอ็ดนี่เป็น
ก็แล้วเขาจะพิกัดฮื้อ
เอาบอกนะโมสามจบกันเลยเด้อสามถือเด้อ
นี่เวียนเขา
มาโทษที่ไหน
นี่เราคุยกันเห็น
บอกนะโมสามจบคนเดียว
แม่ผู้ดี
พอเลยเนาะ
มันเหลวเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแตะ
นี่คืออ่อนนี่คือน้อยนี่คือหลาย
ก็ส่งเลย นำมาไปก็คือ
ผมจังเราจะอ่อน
ว่าดังๆเด้อ
มีสะจะรู้ไหม
สาธุสาธุ
ฟันกัน
อิมัสมิง อารามเขตี
ตลาด
อิมานิ
เกี๊ยวเขียวหวาน
ภิกขานิ
เกี๊ยว
สะสุปะ
เขียวหวาน
พยัญชนะนานิ
นี่แหละผักแกงเขียวหวาน
สอุทกานิ
ก็แกงเขียวหวาน ตลาด
สตัมพลานิ
นี่ตลาดได้แกงหวาน
คุณ คุณไทย
การแกงก็เก่ง
เออพระเจ้าว่าเอาเลยได้แต่ในเรื่องเออจิตตมรณานิ
ลงเด้อ
สัพพโภชนะ
นี่นะ
อาหารานิ
อืม
สักขิลานะ
ซื้อไปคือ
เภสัชสานิ
ไปเอาอยู่ห้องอันนี้เอาอยู่ห้อง
พุทธ ธรรมะ สังฆะ
ต้องเขาให้บริเวณไปนะ
สังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุ อิมัสมิง
บ้าน
อะลามะเขเต
อืม
อิมานิ ภิกขานิ สะสุปะ พยัญชนะนานิ
พยัญชนะนานิ
สอุทกานิ
สอุทกานิ
สตัมพลานิ
เฮ้ยไปเอาขยะไปอีก
เอาเลยครับ คุณคุณ
ถุง ก็เดี๋ยวใน
จิตตามรณานิ
ถุงอันนั้นก็เอาไว้ของห่อเนี่ยถุงอันนี้ถุง
เอาเลย
สัพพโภชนะ
มาตัวนี้
ที่ห้อง
อาหารานิ
ยาห่อเขาอยู่ห้อง
สักขิลานะ
บัน ตอนนี้
เภสัชานิ
เอาแล้วไปนึ่งเทศบาล
พุทธ ธรรมะ สังฆะ สังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุ อิมัสมิง อารามเขเต อิมานิ
จักเราไปหากิน
ภิกขานิ สะสุปะ
อิ่ม
พยัญชนะนานิ
แม่อันอันนี้อันบอกเกาะมันจะได้มะขามอยู่
สอุทกานิ สตัมพลานิ
ไม่ครูเดียวเมื่อวาน
จิตตามรณานิ
เราจะอยู่นี่ มะขามนะได้อยู่แม่สิ
สัพพโภชนะ
สาว
อาหารานิ
บัดมาเอาเอาทรงถุง
สักขิลานะ
เสื้อน้อยเนาะ
เภสัชานิ
สาว
พุทธ ธรรมะ สังฆะ สังฆัสสะนิยาเทมะ
นะ
สาธุสัพพเคนไปเลยเอาเลย
เออ นี่บอกก่อนเมื่อว่า
เดี๋ยวประเคน
เสียหมก
เอามาเลย
นี่อึ
ดอก
นี่นี่หม้อนี่ประเคนมา หม้อเก่า
น้ำส่งไปเรื่อยเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนต สาคลังเอมะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปาริตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพี
ปิโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังอายุตุอาอายัญจะโพธากินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาธิคารตังหิตายสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตนะปุจจาจกตาอุลาลาภลัญจาภิกขุนามโนปทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติอายุโตปะละโตติโรวันนะโตปฏิภาณโตสุขาสทาตาเมธาวีสุขังโส วิปัสสติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโตติกายุยาสวาโหติยาสยาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเต ปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวตวายานามาทายานามันตนายานาวิภูสนายายาวาเทวาหิมัสสกายสัทธิติยายาปหายาวิงสุปติยาพมจริยานุกหายาอิติปุรานัญจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนวัสตาจะภาสุวิหารจาติ ดินเป็นดินดำปลูกต้นไม้ผัก ยกขึ้นมา
อะไรครับ
มวยมาต้น
โอ้มันมีภาพมา